สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับในอัปเดตนี้ นะครับผมจุดที่ผมจะพาไปเนี่ยไม่ใช่แค่ฟาร์มเงินนะครับ ได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเงิน เลเวล แผนที่ นะครับ แล้วก็แผนที่เนี่ยมีโอกาสได้เบ็ดใหม่ด้วย นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับ ไม่สิแนะนำทุกท่านเลยดีกว่านะครับ จุดนี้เนี่ยมันดีมากจริงๆนะครับผมถ้าไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ผมก่อนละกันนะครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง 140,000 Subscribe แล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอฝากอะไรอีกนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าวิดีโอนี้นะครับ
ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าจุดนี้จบจริงๆครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มเพิ่งสมัครรหัสหรือเพิ่งจะเล่นเมื่อกี้นี้ จุดนี้ฟาร์มดีที่สุดเลย นะครับผมอันดับแรกนะครับผมถ้าคุณเริ่มเล่นนะ เหมือนเดิมครับ ฟาร์มหาเรือครับ ซื้อเรือราคา 700นะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าไปได้เลย นะครับพอเงินครบ 7,000 เนี่ย ค่อยไปซื้อ Steady Road นะครับที่โรสลิดเบย์ นะครับแค่นี้เลยหลังจากนั้นก็ฟาร์มยาวๆ นะครับผมที่ผมไม่ได้พาไปดูเนี่ยเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พาไปซื้อเบ็ด Steady แล้วเนาะก็เข้าไปดูกันได้นะครับไป let's go เราจะไปเกาะที่ผมเอ้ยอะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย <laughs> คือมันวางบนนี้ได้เหรอ เดี๋ยวนะผมว่าผมมีอยู่ซื้อมายังไม่ได้ใช้นี่ มันวางได้ปะวะเราเนี่ย โอ้วางได้ เฮ้ยหรือว่าเขาขับเรือวางขับเรือวางเรื่อยๆเหรอวะ ว่างปะเนี่ย เขาว่างไหมเนี่ยโอ้โหเขาวางยาวจัดเลยทุกคนดูดิ ตอนนี้ก็เสียงผมอาจจะแปลกนิดนึงนะครับเป็นเพราะใน มาถึงแล้วนะครับ ที่เกาะใหม่ฟอร์ซาเคนนะครับ โอ้โหเกาะนี้ดีมากครับ คนเยอะมากธงเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมถ้าเราเปิดธงไว้เนี่ยค้างครับ ค้างครับคอมผมว่าผมแรงนะเดี๋ยวผมลองดูว่าผมจะค้างหรือเปล่านะครับไป จุดฟาร์มนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด2ที่นะก็คือจะมีตรงโอ้โห โคตรโอ้โห โคตรเยอะทุกคนโอ้ค้างอ่ะ โอ้โห ตรงนี้ค้างไม่เป็นไรครับไปข้างบนก็ได้ครับตรงนี้มันอาจจะแหลกสำหรับทุกคนไปนะครับธงมันเยอะเกินนะไปข้างบนดีกว่าอาจจะไม่แหลกนะครับ มีธงแค่นี้แต่แหลกเหมือนเดิมครับ ต้องซูมเข้าครับเพื่อไม่ให้มันเห็นธงข้างล่างนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ปิดไปเลยครับธง ปิดไปเลยครับมันแหลกเหลือเกินครับ มันแหลกครับนี่ครับตรงนี้ครับตกได้เลยครับ เริ่มเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาตัวแรกจะได้อะไรครับ ได้กล่องครับ <laughs> เอาไปทำอะไรกล่องเอาไปเปิดเดี๋ยวเอาไปขายดีเอาไปขายแล้วกันครับ ก็ปลาทั้งหมดนะครับที่เราจะได้ในเกาะนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตัวที่ราคาดีสุดนะครับก็จะเป็นกัปตัน Goldfish นะครับผมก็ใช้ Truffle Worm นะครับ Time เป็น Day นะครับหรือเป็นตอนเช้า season นะครับเป็นแบบ Summer นะครับจะมีโอกาสได้กว่าถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรพวกนี้เลย3อย่างเนี่ยจะตกได้ไหมตกได้ครับแต่ว่าอาจจะช้านิดหนึ่งเนาะเบ็ดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการจะตกเกาะนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันได้หมดเลยนะ จริงๆถ้าเกิดจะตกเป็นในส่วนของเบ็ดเริ่มต้นเลยเนี่ยไอ้ฟิล์มโรสเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนื่องจากว่าปลาเนี่ยมันขนาดแค่เท่าไหร่เอง2กิโลกรัมเองมั้งผมมีปะ ไม่มีอะปลามันตัวเล็กจริงๆครับ2กิโลกรัมนะซึ่งเบ็ดเริ่มต้นเนี่ยมัน max กิโลกรัมอยู่ที่ 10.4 นะครับซึ่งมันยังใช้พลางๆไปได้ นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยไปอัปเกรด นะครับผมอัปเกรดเป็นเบ็ดที่แบบโชคเยอะๆหน่อย นะครับอาจจะเป็นในส่วนของ Steady Rod นะครับที่ผมได้บอกไปนะครับนี่ luck เพิ่มมา35นะครับผม max กิโลกรัมเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันกดนานครับมันกดเช็คนานไปหน่อย30กว่าแล้วบางเช็คนานมากครับนานมากจริง อ่ะก็ตกไปตกต่ออ่ะเดี๋ยวผมลองตกสักพักหนึ่งครับเผื่อจะได้ อ่ะไม่ได้นะครับรอบนี้ได้กล่องอีกแล้ว <laughs> มาตกปลาทำไมได้แต่กล่องวะ อ่ะเหมือนจะได้ goldfish แล้วนะครับตัวแรกกัปตัน goldfish ตัวแรกของเราแต่ว่าเหมือนจะติด Atlantean มาด้วยนะ ดูในตัวมันสีฟ้าๆครับ เฮ้ยจะเร็วไปไหนอะเฮ้ยช้าหน่อยเฮ้ย อย่าขยับเยอะอย่าขยับเยอะ โอเคนี่ครับได้มา 1.6 กิโลกรัมเห็นไหมตัวมันไม่ได้หนักมากนะครับเบ็ดเริ่มต้นก็ตกได้มือใหม่เนี่ยดีมากก่อนนี้เล่นแป๊บเดียวครับวันหนึ่งฟาร์ม อาจจะสัก3ชั่วโมงโหเวลนำเงินมีเหลือเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปขายกันดูนะครับ นี่ 1.6 กิโลกรัมแล้วของผมเป็นแบบ Atlantean นะครับผมมือใหม่ก็ไม่ต้องไปรีหรอกครับขายไปเลยครับ ไปรีเนี่ยรอเงินเหลือค่อยไปรีดีกว่าครับอ่ะมาลองขายดูครับ นี่ครับได้ 7,100นะครับ <laughs> ราคาก็ดีอยู่นะถ้าไม่มีเบ็ดเนี่ยก็อาจจะเหลือประมาณ 2-3 พัน มันก็ยังได้อยู่อ่ะ จริงๆเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยตกที่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้แผนที่ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับแล้วมาตกที่นี่แล้วบังเอิญไม่ได้แผนที่เนี่ยมีโอกาสได้เบ็ดใหม่ล่าสุดแบบฟรีๆด้วยโอ้โหโคตรดีอ่ะก่อนเนี้ย ก่อนนี้โคตรดีครับทุกคนส่วนใหญ่จะมาออกตรงนี้กันเยอะมากนี่ไง ตรงนี้ก็3คนแล้วครับนี่ เหมือนจะมีโกโรเจอร์มาฟาร์มด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ไปหาวันพีซแล้วนะครับมาตกกับตันโกฟิสเนี่ยจะดีกว่านะครับผมวันพีซเนี่ยไม่อยากได้แล้วนะครับผมได้ปลาตัวนี้เนี่ยขายได้ราคาดีกว่า Uncle โรเจอร์ชื่อโหชื่อเขาเท่มากลุงโรเจอร์นะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมันจะสั้นจนเกินไปนะครับผมก็ต้องขอบอกว่าตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยผมก็ตกปลา นะครับผมมาประมาณ3วันอัปเดตมากี่วันละ3หรือ2วันนี่แหละผมก็ได้แบบมา3อันนะ <laughs> 3แผ่นเองเหรอวะ มันได้ยากมากเลยหรือว่าผมดวงไม่ดีวะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้จะลองไปหาดูนะครับเผื่อผมเนี่ยจะได้เบ็ดใหม่ในคลิปนี้เลย ครับผมอันดับแรกเนี่ยผมต้องขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับเพื่อเอาแผนที่เนี่ยไปซ่อมนะครับ นี่ครับผมถือแผนที่นะครับแล้วเดินมาหากัปตันตรงนี้เลยนะเอาล่วงขึ้นได้ปะนี่ ขึ้นได้ <laughs> เอาเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปใหม่ก่อน มาอยู่ตรงเดิมนะครับทางเดิมก็แคบซะเหลือเกินเนาะ ตรงนี้มีบันไดอยู่นะครับลงไปเลย นี่ครับถือแผนที่มานะครับผมแล้วก็เดินไปให้เขาซ่อมนะครับเหมือนว่าจะใช้เงินประมาณ250เครดิตนะครับผมไม่เคยมานะนี่ครั้งแรกเลยแหละ เพราะว่าจะฟาร์มแผนที่ให้ได้เยอะครับแต่ว่าไม่เอาแล้วฟาร์มไม่ได้แล้วที นี่ครับใช้250นะครับมันจะขึ้น location นะครับ นี่ครับขึ้น location มาแล้วครับ เดี๋ยวผมทำทุกแผนที่เลยแล้วกันจะได้แบบเดินทีเดียวนะครับ ได้ไหมกดทีเดียวเลยได้ไหม ได้นะครับโอเค เหลืออีกอันหนึ่งเอาหมดเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับผมก่อนที่เราจะไปหาเนี่ยต้องมีของพวกนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ1นะครับ GPS นะครับแล้วก็ Basic Diving Gear นะครับหรือถังออกซิเจนแล้วก็ Flipper นะครับตีนกบ นะครับพูดแล้วก็ใส่เลยนะครับ ใส่พร้อมลุย พร้อมลุยแล้ว นำแผนที่แรกนะครับผมอยู่ที่ x -128 นะครับ y 150เอาจริงๆไหม y เนี่ยข้ามไปได้เลยครับดูแค่ x กับ z ก็เพียงพอแล้วเนาะ เดี๋ยวเสกเรือก่อนนะครับ เรือมาแล้วนะครับผมต่อไปนะให้เราเปิด GPS ครับผม อ๋อมันต้องถือไว้เนาะผมไม่เคยใช้ <laughs> ซื้อมาไม่เคยใช้เลยครับ โอเคเราต้องไปที่ -128 และ z -1100 นะครับ โอเค x -128 โอเคครับทางนี้แหละน่าจะถูกแล้ว ถูกเปล่าวะ ถูกหรือเปล่า ทางไหนวะเดี๋ยวนะ ทางไม่ใช่ทางนี้ครับไม่ใช่ทางนี้ครับ ทางนู้นครับ ไปครับ อันนี้เนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่บนเกาะนะเพราะว่า y 150นะมันอยู่บนที่สูงอะ x -128 โอเคเดี๋ยวไปที่ x -128 ก่อนครับ อ่ะ x -128 แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ไปที่ z 1100 น่าจะต้องเป็นทางนี้ครับ โอเคทางนี้ครับ ผมมาถูกทางแล้วผมมาถูกทางแล้วทางนี้แหละ เกาะนี้หรือเปล่า เกาะนี้หรือเปล่า เกาะนี้เปล่าวะ-128กับ z -1100 อ๋อยังไม่ถึงอีกไกลเลย1-300อยู่เลย ไปต่ออ่ะน่าจะเป็นเกาะนี้หรือเปล่าครับ เอ๊ะไม่ใช่วะ หรือว่าเกาะนี้ ไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ตรงนี้นะ x -128 โอเคเดี๋ยวไปที่ x -128 ก่อน เอ้ยผมว่าเกาะนี้ว่ะ ผมว่าเกาะนี้ครับ ผมว่าเกาะนั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ที่สูงจริงด้วยครับเห็นไหม ถ้าเลขตรงกลางเนี่ยมันเยอะนะครับมันจะอยู่ที่สูงนะมาดูกันได้อะไร เปิดเลย ปึ๊บ ได้อะไรอ่ะ ได้ compass bobber compass bobber นี่เป็นปลาปะหรืออะไรอ่ะ ไหนวะ ไหนอ่ะ ได้อะไรมาวะเมื่อกี้ bobber compass bobber นี่เหรอ ได้อันนี้มาเหรอ โอเคได้อันนี้มาแล้วครับ ได้อันนี้มาที่ผมได้มาเมื่อกี้ออกก่อนเดี๋ยว stack หายเอ้ยเดี๋ยว streak หายนะครับหายไปเยอะแล้วอ่ะไปกันต่อครับ รอบนี้นะครับเป็น x -800 นะครับ x -800 โอเคเราไปที่ x -800 ก่อนทางนี้ถูกต้อง แล้วก็เป็น z -1100 เอ้ยเกาะนี้หรือเปล่า อ่ะเจอแล้ว เจอแล้วครับ รอบนี้ง่ายมากอ่ะกดดูสิ ปึ๊บ ฮะ อ๋อไม่ใช่ได้ปลาติดซันเคน ผมอ่านแค่คำแรกนึกว่าได้เบ็ดซันเคนแล้ว <laughs> นี่ครับปลาติดซันเคนจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมนึกว่าผมได้เบ็ดโอ้อ่านไม่จบอ่านไม่จบเลยฮะไว้ก่อน <laughs> นะครับผมอ่ะเหลืออีกแผนที่หนึ่ง จะได้ไหมเนี่ยเบ็ดเนี่ยได้ยากได้เย็นเหลือเกิน อ่ะ ไอเบ็ดว่าได้ยากแล้วไอแผนที่นี่ยากกว่าอีกครับ รอบนี้ Z บวกนะรอบนี้เหมือนจะเป็น Z บวกนะครับ เราต้องไปทาง Z บวกก่อนนะ น่าจะไปทางนี้ครับ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ น่าจะทาง ไหนวะ ทาง นี้ครับน่าจะทางนี้ ใช่หรือเปล่า Z พันอ๋อ Z บวก Z บวก Z บวกไปทางนี้ ผมว่าไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วต้องไปทางนี้ครับ โอเคมาถูกทางแล้วแค่เท่าไหร่เอ่ย 1,650 ครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ใกล้แล้ว x ลบ 1,200ทางนี้หรือเปล่า โอเคทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่วะ ผมว่าน่าจะก่อนนี้แหละ ใช่ไหม ไม่ใช่ครับไปต่อครับ x ลบ 1,200เดี๋ยวไป x ลบ 1,200ก่อน โอเคน่าจะใกล้แล้วครับน่าจะใกล้แล้ว โอเคผมคิดว่าน่าจะก่อนนี้แหละหลังจากการประเมินของผมนะ นี่แหละน่าจะก่อนนี้แหละครับ แน่นอนแน่นอนต้องดูจากความประเมินด้วยนะถ้าดูแบบเป๊ะๆเนี่ยมันลำบากนะ y อยู่91นะครับถ้า y อยู่ต่ำกว่า100นะครับน่าจะอยู่ในน้ำนะ ใช่ใช่น่าจะอยู่ในน้ำนะครับโอเครอบนี้เราน่าจะต้องดำครับไป น่าจะอยู่ในน้ำนี่แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ ไม่อยากดูแผนที่บ่อยแล้ว <laughs> ดูซะหน่อยแล้วกัน y ลบ9อีกครับแสดงว่าต้องลงไปอีกนะครับ โอ้ไม่ใช่ลงน่าจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงเจอแล้ว ถ้าลงไปเมื่อกี้เนี่ยมันกลายเป็นเลข8แล้วเห็นไหมเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ โอเค เราไปได้เลยเองแผนที่นี้ขอเบ็ดตกปลาได้ไหม ปึ๊บ ได้ Tempest Totem มานะครับ ไหนวะ ไหนเบ็ดมาวันไหนครับมากี่โมงครับ โทรมาบอกด้วยนะไม่รู้เหมือนกันมากี่โมง เดี๋ยวลองเอาไอปลา ไปเช็คราคาหน่อยนะครับว่ามันขายได้กี่บาท โอเคมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวลองดูซิได้กี่บาท โอ้ยแล้วคนพึบพับเลยคนพึบพับ แล้วคนพึบพับเลย เฮ้ยขอกดหน่อยดิ ขอกดนิดนึง โอ้โหคนเต็มเลยเอางี้ขายแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ขายเลย ไม่ซูมละขายเลย ปึ๊บ440เมื่อกี้น่าจะเป็นปลาเกลือครับมันเลยได้ราคาน้อยทีนี้ผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะเอ้ยไอคนวางกรงตรงนี้ยังไม่เก็บอีกเหรอวะ แต่กรงของผมอยู่ตรงนั้นน่ะช่างมันเถอะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ไปผมเย่ฝากกดไลค์ให้ผมด้วย